สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูรีวิว รถพ่นยาซึ่งเป็นแบบ พี ที โอ สเปคถังจุน้ำ หนึ่งพัน ลิตรค่ะ เริ่มต้นด้วยตรงนี้นี่อันนี้ดีกว่า วิธีการใช้งานของเขานะคะ ก็จะใช้ยอย พี ที โอ ปั่นต่อจากรถไถก็คือยอยตัวนี้เลยนะคะ จะต่อกับรถไถต่อกับ พี ที โอ ทำงานปั่น ซึ่งรถไถที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นรถไถ สามสิบ แรงขึ้นไปคูโบต้า จอห์นเดีย ยันมารถไถ สามสิบ แรงขึ้นไปสามารถใช้งานได้ค่ะ วิธีการต่อพ่วงนะคะ ก็จะต่อเหมือนผานตัดหญ้าทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งสลักตัวนี้ ที่อู่เราก็มีไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถังน้ำนะคะ สามารถบรรจุน้ำได้ หนึ่งพัน ลิตรทำด้วยไฟเบอร์กลาสค่ะ ซึ่งไฟเบอร์กลาสเนี่ยเขาจะมีข้อดีอยู่ที่ทนต่อแสงแดด แล้วก็ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีได้ดีเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่ใช้เติมน้ำนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้อึ๊บนี่เราทำเสริมขึ้นมาเวลา เติมน้ำเราก็จะได้ยืนง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เปิดปากถัง ข้างในตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นกล้องตะแกรงกรองอีกหนึ่งชั้นนะคะ ไว้กรองพวกฝุ่นละอองไม่ให้ตกลงไปในถัง ส่วนล้อนะคะ เราใช้เป็นล้อใหม่ให้นะคะ เป็นล้อมือหนึ่งประกอบขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นปั๊มปั๊มพ่นยาเราใช้ขนาดสามสูบ เป็นปั๊มไซส์ใหญ่นิ้วครึ่งนะคะ จัดไซส์ใหญ่ไปให้เลย ปากพ่นยากันดีกว่านะคะ ก็จะมีทั้งด้านซ้ายด้านขวา ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับระดับองศาปากได้ด้วยเนี่ยเราปรับอย่างนี้เลย ปึ๊บชึบชึบนะคะเราได้องศาแล้วก็กดล็อกเหมือนเดิม ปากพ่นยาตรงนี้นะคะ ก็จะแยกเปิดปิดการใช้งานได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาเผื่อบางทีลูกค้าอยากต่อสายพ่นยาแล้วก็เดินฉีดยาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเสริมขึ้นมาให้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นกองน้ำยานะคะกองน้ำยา แล้วก็เป็นที่ทิ้งน้ำนะคะท่อทิ้งน้ำออกจากถัง นี่ซึ่งด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะมีกองอีกชั้นหนึ่งนะ เวลาใช้งานเสร็จลูกค้าก็ถอดออกมาแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ ตรงนี้ นี่ ตัว control การใช้งาน อันนี้ไว้ขึ้นรถไถให้ดู นะคะ ก็จะมีสามก๊อกด้วยกัน ก๊อกแรกตรงนี้ก็จะเป็นก๊อก ความดันนะคะ แรงดันน้ำน้ำยาเนาะ เปิดปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเปิดปิดด้านซ้าย อันนี้ก็จะเป็นเปิดปิดด้านขวานะคะ ก็จะแยกได้ แล้วก็จะมีเกจวัดแรงดันให้ดู การใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะไป
Pictures of last night ended up online. I'm screwed. Oh well. It's a blacked out blur, but I'm pretty sure it D J Doctor Remix.
ค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ